สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฉันก็จะมารีวิวของที่ซื้อมาจากอเวนิวกันนะคะ น่าจะสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ ถ้าชาบอกชื่อผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าไปครั้งแรกค่ะ ค่ะก็เรามาดูของกันเลยค่ะแล้วเดี๋ยวบอกก่อนนะคะ ว่าชาไม่ได้ไปร้านพี่ฝนนะคะ หรือว่าร้านวาโพนี่นะ ค่ะ อย่างแรกนะคะคือของที่ซื้อมาจากร้านไดโซค่ะ ไดโซหรือไดโซนี่แหละเนาะ อันนี้นะคะเป็นเป็นเหมือนว่าเป็นกระดาษแล้วสามารถทำเป็นกล่องอะไรอย่างนี้นะคะหกสิบบาททุกอย่างเลยนะคะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นซอสราดนะคะ หรือว่ายี่ห้อ Glass Paint หรือเปล่านะคะ เขาไว้เพ้นแก้วเนี่ยเพ้นแก้วหรือว่าตกแต่งของอะไรพวกนี้นะคะจะซื้อมาตกแต่งพวกกุชชี่อะไรพวกนี้นะคะ ค่ะก็สำหรับของที่ซื้อจากร้านไดโซก็หมดไปแล้วเนาะเรามาดูของที่ซื้อจาก บี ทู เอส กันนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกล่องเก็บดินญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่นะคะ แกะเลยแป๊บหนึ่งนะ แกะไม่ได้จ้า นี่ค่ะ กล่องสวยมาก เหมือนปิ่นโตเลย <laughs> นะคะ น่าจะเปิดยังไงอะอ๋อ นี่ค่ะ เป็นกล่องเก็บดินญี่ปุ่นนะคะ นี่เป็นกล่องอย่างนี้เลยนะคะโอเค เก็บก่อน เก็บก่อนนี่นะ โอเคค่ะ อย่างต่อมานะคะ และเป็นอย่างสุดท้ายของวันนี้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นนี่เลย เติมที่ทำทาโกยากินะคะ เป็นขนมญี่ปุ่น ทำและกินได้เลยนะคะ มีเครื่องหมายอย.แล้วปลอดภัยแน่นอนค่ะ นี่นะคะอย.เล็กนิดเดียว นี่นะคะ วิธีทำก็จะอยู่ข้างหลังนะคะ อันนี้ชาซื้อในตัวห้างนะคะ ก็ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ นะคะ ก็ของที่ซื้อมาจากห้างอเวนิววันนี้ก็หมดลงแล้วนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ